สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรหณีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันซูซันเจ๊แมง นิติกรจากสหกรณ์อิสลามอิบนุอัฟฟานจำกัดค่ะ มาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้นะคะ รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆเรียนรู้โลกมลายู ของคนมลายูประมาณ สามร้อย ล้านคนในประเทศอาเซียน ที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ค่ะ
วันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของประเทศบรูไนค่ะ ประเทศบรูไนมีประมุขและหัวหน้าฝ่ายบริหารเป็นพระราชาธิบดีหรือสุลต่าน พระราชาธิบดีมีอำนาจในการแต่งตั้งสมาชิกขององค์กร สภาต่างๆอย่างเช่น สภารัฐธรรมนูญ หรือสภาองคมนตรี และมากกว่านั้นค่ะ พระราชาธิบดีหรือสุลต่านยังมีอำนาจในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีอีกด้วย
ค่ะ สำหรับภาษามลายูวันนี้นะคะ ขอเสนอคำว่าสมาชิกค่ะ สมาชิกในภาษามลายูก็คือ อะฮลี อะฮลี
อะฮลี อะฮลี แปลว่าสมาชิก
คำว่า อะฮลี นอกจากจะแปลว่าสมาชิกแล้วนะคะ ยังมีความหมายว่าผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญก็ได้ค่ะ
อะฮลี แปลว่าสมาชิกหรือผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญ
Sultan melantik ahli Kongres. Sultan melantik ahli Kongres แปลว่าสุลต่านแต่งตั้งสมาชิกสภาค่ะ
สุลต่าน Melantik Ahli Kongres แปลว่าสุลต่านแต่งตั้งสมาชิกสภา
Melantik Melantik หรือ lantik แปลว่าแต่งตั้งนะคะ แล้วก็คำว่า ahli Kongres แปลว่าสมาชิกสภาค่ะ
Melantik หรือ Lantik แปลว่าแต่งตั้ง และคำว่า Ahli Kongres แปลว่าสมาชิกสภา
Sultan melantik ahli Kongres แปลว่าสุลต่านแต่งตั้งสมาชิกสภาค่ะ
เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของประเทศบรูไน ลิกอาริเฟนมันซุดนุดผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบรูไนดารุสสลามได้กล่าวว่า ประเทศบรูไนดารุสสลามถือเป็นประเทศที่มีความเป็นหนึ่งทางด้านการเมือง เพราะมีการรักษาโครงสร้างและรูปแบบระบบการเมืองการปกครอง ตลอดจนวัฒนธรรมทางการเมืองภายใต้ระบบอิสลาม โดยมีสุลต่านเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ และใช้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ ภายใต้แนวความคิดของมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีค่ะ
ค่ะ สำหรับภาษามลายูวันนี้นะคะ ขอเสนอคำว่า ระบบ ระบบในภาษามลายูก็คือ system system
System System แปลว่าระบบ
Sistem politik Sistem politik แปลว่าระบบการเมืองค่ะ
Sistem politik Sistem politik แปลว่าระบบการเมืองค่ะ
Sistem politik Brunei itu di bawah sistem Islam. Sistem politik Brunei itu di bawah sistem Islam. แปลว่าระบบการเมืองของประเทศบรูไนนั้นอยู่ภายใต้ระบบอิสลามค่ะ
Sistem politik Brunei itu di bawah sistem Islam แปลว่า ระบบการเมืองของบรูไนนั้นอยู่ภายใต้ระบบอิสลาม
Di bawah แปลว่าภายใต้ ซึ่งคำว่า di bawah แปลว่าภายใต้นะคะ คำนี้นะคะมาจากคำว่า bawah bawah นั้นแปลว่าข้างล่างค่ะ
Sistem politik Brunei itu di bawah sistem Islam แปลว่า ระบบการเมืองของบรูไนนั้นอยู่ภายใต้ระบบอิสลาม สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten ดอท พี เอ็น ดอท psu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช